จะมีใครเชื่อไหมว่าหัวเราะจนตายเป็นเรื่องจริง โดยเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับคริสซิปปุสแห่งโซเล เป็นนักปราชญ์ชาวกรีกที่มีชีวิตอยู่ในช่วง 279 ถึง 206 ปีก่อนคริสตกาล โดยเขามีผลงานทั้งในด้านปรัชญาตรรกศาสตร์ฟิสิกส์รวมถึงด้านจริยธรรม แต่ในเรื่องผลงานนี้คริสซิปปุสเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นให้น่าพูดถึงมาก แต่ที่น่าพูดถึงก็คือเรื่องการเสียชีวิตของเขา ซึ่งเหตุการณ์ก็คือในวันหนึ่งนะคะ ขณะที่คริสซิปปุสนะคะกำลังนั่งดื่มไวน์เขาก็ได้เห็นลาตัวหนึ่งพยายามจะปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะกินผลจากต้น คริสซิปปุสนะคะที่กำลังมองลาตัวนั้นก็เกิดคิดมุกตลกขึ้นมา มุกหนึ่งนะคะ แล้วหัวเราะออกมา แต่ไม่รู้ว่ามันฮาเกินไปหรือเปล่า จนทำให้เขาสำลักไวน์แล้วก็เกิดหัวเราะไม่หยุดจนหายใจไม่ออก ก่อนที่สุดท้ายนะคะ เขาก็จะขาดอากาศหายใจตายอยู่ตรงนั้น ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าในตอนนั้นเขาคิดมุกอะไรขึ้นมาอยู่ ถึงได้ขำถึงขนาดทำให้ตัวเองขาดอากาศขนาดนี้